เคสนี้เป็นเคสที่ตั้งแต่สมัยยังเรียนต่อเฉพาะทางเลยนะครับ เป็นแบบเคสที่ค่อนข้างจะอยู่ในความทรงจำทั้งในแง่ของความลี้ลับ แล้วก็ความที่มันอาจจะเป็นเคสที่ค่อนข้างหายากเอ่อเคสเป็นผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบ เนาะเป็นเป็นน้องนักศึกษาตอนนั้นครับเขาเขาก็มาพบคือเริ่มแรกๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปัญหาเชิงทางอารมณ์ก่อนเนาะเรื่องการควบคุมอารมณ์ได้ยากเศร้า ร้องไห้บ่อย ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้บางครั้งก็เหมือนกับแบบมีหงุดหงิดมีโมโหมีอาละวาดขึ้นมาเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าก็ก็ให้การรักษาให้การพูดคุยจิตบำบัดอะไรไปเรื่อยๆเคสเนี้ยเหมือนกับว่าอาการค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออันนี้เขามาเล่าย้อนหลังอีกทีเนาะคือตอนนั้นเขาไป อ่าจะไปเที่ยวจะไปตั้งแคมป์กับแฟนเขาเนาะครับเอ่อเคสเนี่ย ระหว่างนั่งรถไปเนี่ยครับรู้สึกว่าแบบเหมือนมันมึนๆมันเริ่มไม่ค่อยเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับมัน เริ่มแรกจากเขาได้กลิ่นกาแฟระหว่างนั่งรถ โดยที่ไม่มีใครกินกาแฟเลยก็ได้กลิ่นได้ได้เหมือนเริ่มมีการรับรู้ที่มันไม่ค่อยตรงกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ยเนาะอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระหว่างกลางดึกคืนนั้นครับ เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยแต่แฟนอะเห็นว่าเขาอยู่ดีๆก็ค่อยๆลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็เริ่มค่อยๆลุกขึ้นยืนกลางดึกคืนนั้นเขาพูดด้วยเสียงผู้ชายแก่ๆแต่ว่าเนื้อหามันคือเหมือนมันมันจับใจความไม่ค่อยได้มันเหมือนประมาณว่าเอากูมาทำอะไรที่นี่กูอยู่ที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่ได้มีนัยยะของของ สาระสำคัญว่าแบบเขาต้องการอะไรหรือว่าต้องการสื่ออะไรมันเหมือนแบบมันมันเหมือนเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มันไม่เป็นตัวเองไปประมาณ
แต่ว่าเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหมือนจับจับใจความไม่ได้อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับมันไม่ไม่รู้เลยว่าต้องการอะไรหรือไม่รู้เลยว่าจะสื่อสารอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่แปลกมากคือ แฟนเขาเอ่อ เขาเขาค่อนข้างเชื่อเลยว่าแฟนเขาไม่สามารถดัดเสียงแบบนี้ได้แน่นอน มันเกินกว่า
คือเหมือนเป็นเสียงคนอื่นเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับมันเหมือนแบบถ้าเราเล่นดัดเสียงกันเล่น acting เล่นอะไรบางทีมันแบบบางเรารู้นะว่าอันนี้แบบเสียงใครอะไรเงี้ยแต่เนี้ยแฟนที่เขาอยู่กันมาหลายๆปีเขาก็ยืนยันได้เลยว่าเนี้ยไม่ใช่เสียงของคนนี้แน่นอนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเจ้าตัวก็จำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็หลับไปถ้าเป็นในทำนองไทยๆเราก็จะใช้คำว่าผีเข้าหรืออะไรทำนองเนี้ยครับ
ซึ่งซึ่งแล้วพอตื่นขึ้นมาเจ้าตัวเขาเขาเขาจำได้ไหมครับ
จำไม่ได้เลยครับ
คือเหมือนเขาก็หลับไปแล้วก็ตื่นเช้ามาปกติ
เสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
แล้วเคสนี้ก็คือทั้งสองคนก็มาหาคุณหมอแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง
ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้
คือเราพอทราบอยู่แล้วแหละว่าเขามีความไม่ไม่คงที่ทางอารมณ์อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าแต่ว่าพอเขามาเล่าย้อนว่าเขามีอาการตรงนี้ด้วยเนี่ยเราก็เอ่อได้ได้ได้ลองหาหลายๆสาเหตุเนาะเพราะว่าบางครั้งในในภาวะประมาณนี้อาจจะมีเรื่องของอ่าทางสมองหรือทางอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่เราอาจจะต้องเช็คนิดหนึ่งว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเช่นบางคนมีการติดเชื้อหรือว่ามีเนื้องอกในสมองบางครั้งมันสามารถทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือว่าทำให้การแสดงออกลักษณะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งในเคสนี้เราส่งหมดแล้ว ครับแล้วก็ก็ไม่ไม่พบอะไร
แต่แต่แสดงถ้าเขาถึงขั้นมาหาหมอแปลว่ามันคือเขามันมันเกิดหลายครั้งไหมครับหรือว่ามัน ทำไมเขาถึงแบบว่า
อา
มาหาหมอเลยครับ
ครับจริงๆเขามาติดตามเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าด้วยเรื่องเรื่องทางอารมณ์ที่เขารักษาเนาะแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้ครับก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
แล้วอย่างเงี้ยผมขอเป็นความรู้หน่อยสมมุติว่าเราเองมีมีอาการแบบที่เคสเนี่ยครับผมมีการติดต่อกับคุณหมออยู่แล้ว แล้วในเชิงการแพทย์อะครับมันมีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ผีอำเหมือนที่ หลายๆความเชื่อไหมครับตั้งเช่นการทานยาหรือว่าการปรึกษาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่าถ้าถ้าเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์ณปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่มีวิธีป้องกันที่ชัดเจนครับแต่ก็จะแนะนำให้ให้ทานยาต่อเนื่องไว้เพื่ออย่างน้อยความเข้าใจณปัจจุบันของของศาสตร์เนี้ยคือว่าถ้า อารมณ์ค่อนข้างคงที่ถ้าสารสื่อประสาทค่อนข้างคงที่มักจะเกิดอะไรที่เป็นพฤติกรรมแปลกๆอะไรเงี้ยน้อยลง
เอาจริงผมเริ่มรู้สึกว่าจริงๆอาชีพจิตแพทย์กับความเชื่อเรื่องผีอะมันมีหนึ่งจุดร่วมกันคือ
เออ
เรากำลังคุยถึงอะไรที่เรา มองไม่เห็น
เออเออ
หมายถึงว่าใช่ไหมครับเวลาเรามีอาการทางจิตหรือว่ามีโรคบางอย่างเนี่ยคุณหมอเองก็มองไม่เห็นสิ่งที่คนไข้คิดอยู่หรือแม้แต่เรื่องผีอะเราก็เราเองก็มองไม่เห็นเป็นคนฟังเรื่องราวนี้
เออ
มันมีความน่ากลัวที่เป็นจุดร่วมอยู่ใช่ไหมฮะ
เออแล้วแต่ว่าคือของของเคสเนี้ยก็แสดงว่าไอ้ไอ้ที่เขาตื่นกลางดึกแล้วเสียงเปลี่ยนเนี่ยเกิดมากกว่าหนึ่งครั้ง
ครับ
แล้วแล้วท้ายที่สุดเรารู้สาเหตุไหมครับแบบว่าในทางการแพทย์มันพอจะสืบไปได้ไหมครับว่ามันเพราะอะไรอาการนี้มันถึงเกิดขึ้นอะ
ครับท้ายที่สุดคืออย่างที่เล่าว่าเคสนี้เป็นเคสจำได้เลยเพราะว่าสุดท้ายเอาไปเข้า conference เนาะเอาไปแบบปรึกษาอาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็สุดท้าย ได้คำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่า dissociative disorder ความหมายคือถ้าจะพูดภาษาไทยแบบคร่าวๆอาจจะไม่เป๊ะมากมันเหมือนมีหลายบุคลิก
คืออยากรู้ว่าแล้วไอ้หลายบุคลิกเนี่ยมันมันต้องแค่สองหรือมันมากกว่าสองได้ไหมแล้วไอ้บุคลิกใหม่ที่เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเป็นเขาเป็นผู้หญิงเนาะแต่เขามีเสียงคนแก่ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยไอ้คนแก่ที่เป็นคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับเขาไหมยังไงบ้างอะ
จริงๆแล้วอาจจะเท่าไหร่ก็ได้เลยครับคือโรค
หมายหมายถึงคนคนหนึ่งมีกี่บุคลิกก็ได้เลย
ใช่ใช่ครับจริงๆอย่างในเคสที่เล่าเนี่ยเจอเอ่อเจอแค่สอง ครับแต่ว่าเอ่ออย่างที่เคยเห็นในทางพวก paper เนาะหรือว่าจริงๆก็มีทางแบบไปเอาเป็นทำเป็นหนังหรืออะไรเงี้ยครับ Split Split อ่า
สมมติเรื่องสปลิตจิตหลุดโลกเนี่ยที่มีแบบยี่สิบ
ครับ ยี่สิบกว่า
เป็นไปได้จริง
เป็นไปได้ครับใช่อาจจะไม่สามารถจะบอกเจาะจงได้ชัดเจนว่าบุคลิกเนี้ยเขามีเพราะอะไร อืมอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องมีมีความเกี่ยวข้องเป๊ะๆครับแต่ว่าอ่าโดยอันอันนี้สันนิษฐานเพิ่มต้นเพิ่มด้วยตัวเองว่าบางครั้งมันจะมีอ่าบุคลิกที่ทำหน้าที่พิเศษของเขาเป็นเคสที่เขาเหมือนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยปลอดภัยคนรอบๆตัวมีลักษณะของการใช้ความรุนแรงหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็จะพัฒนาบุคลิกที่ต้องก้าวร้าวขึ้นมา มาป้องกันตัว มันไม่สามารถจะสรุปได้เป๊ะๆว่า คนนี้ต้องมีมาเพราะแบบนี้แน่ๆไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
และบุคลิกนั้นๆก็คือเราก็อาจจะบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยไปเอามาจากที่ไหน
ครับ